กราบสวัสดีผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง MRBiw Gamer นะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ
เดี๋ยวรีบตามใจฉัน
ในเกม thespikevolleyball นะครับผม เกมเปิดคลิปมากูก็หาแล้วนะ มันจะไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้แล้วนะครับ
ลำบาก
เราจะมาไม่ได้เจาะลึกนะ เราจะมาจัด tier ด้วยกันเล่นๆเนาะ ตัวแรก
ใช่ใช่
เราจะมาจัดในของตำแหน่งของเซตเตอร์ก่อน จองโซฮี
เซนเตอร์เซน
นี่ตัวแรกเลยนะครับ จองโซฮีตัวละครที่ค่อนข้างนานนะครับ skill เราก็จะพูดคร่าวๆแค่นั้นเอง skill ของเขานะครับ เมื่อเซตลูกจะทำให้กับลูกที่เซตนั้นลอยช้าทำให้ wing spiker แบบว่ามีโอกาสได้ตบลูกเทพนั่นเอง ตอนนี้ผมให้แค่
แต่ เวลาเซตนี่ต้องกด skill ก่อนนะกด skill ใช้
ใช่ต้องกด skill ก่อนนะ skill เขาค่อนข้างใช้ได้แบบรวดเร็วทันใจ ผมให้ เก่งนะเอาเว้ยไม่ใช่ <laughs> มือลั่นมือลั่น มือลั่นมือลั่นมือลั่น ตัวต่อไป
เออ
ตัว S ลบนะ ตัวนี้
เอสศพ
Viola Viola มันมีตัวหนึ่งที่ combo กับมันได้นะครับ ก็คือ Leon เมื่อเซตลูกมันจะเซตลูกได้ค่อนข้างที่จะ เซตลูกห่างจาก
เอาง่ายๆคือ เอาไว้เล่นแบบเซตลูกกลับหลังอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เซตลูกกำลังนะ ก็ผมให้แค่พอใช้นะ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ต่อไป S ลบกันอีกแล้วนะ เซตเตอร์ตัวนี้ S ลบกันอีกแล้ว น้องชื่ออะไร โซดัมนะครับ เป็นตัวละครที่มาใหม่นะ
อืม
ลูกเซตของน้องก็จะเหมือนกับ วีโอล่าเลยนะ แต่ว่า ข้อเสียคือ เซตต่ำมาก
เซตต่ำ
แล้วก็เซตต่ำใช่ เซตต่ำจนแบบต่ำไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วไปพอเลย ไม่ต้องมาอยู่ในทีมพอเลย
<laughs> พอเลย
ผมว่าใช้ S ลบนะ ผมว่าใช้ A บวกดีกว่าเยอะเลย
อืมใช่ใช่เอผมดีกว่า
ต่อไป อะไรดี เลือกมา
อืม
ต่อไปอะไรดีวะ เลือกมา
ไป ให้เจ้าของช่องเลือกครับเจ้าของช่องเลือกเลย
เอาเป็น ฮาวาแล้วกันนะ ฮาวาอยู่ไหน นี่ฮาวา
นี่
ฮาวา เซตเตอร์จู่โจม สามารถเป็นแนวตัวตบได้นะ ก็เปลี่ยนจาก การเซตเป็นการบุกโจมตี ซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะ
skill
skill
เอาไว้กดใช้นะต้องกดใช้ก่อน
กดใช้ก่อนคุกี้ skill cooldown ค่อนข้างนานนะ ผมให้เก่งนะ
เวลาแบบเล่นลูกไวอะไรเงี้ยเวลาเล่นลูกไวเวลาตบพี่แกจะตบทะลุบล็อก
ทะลุบล็อก มันก็ทะลุจริงอะบางทีบล็อกมันโดดมาไม่ทันด้วยซ้ำอะ
อืม
มันโดดขึ้นมารับไม่ทันอะ อ่ะต่อไป
ความบุกไม่ทัน
ตัวต่อไปของเรา เอาลิเซีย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 อยู่ไหนอะ นี่นี่นี่ลิเซียลิเซีย ลิเซีย ก็ รู้ๆกันอยู่แล้วนะสำหรับคนที่เห็นน้องอยู่ในการเล่นแต่ละตา ก็ เซตลูกเอ้ยเสิร์ฟลูกไม่ต้องพูดถึงเลยน่าจะเป็นตัวละครเซตเตอร์ที่เสิร์ฟลูกได้เก่งที่สุดแล้วแหละ แต่ข้อเสียมันก็คือยิ่งเสิร์ฟได้ก็โอกาสยิ่งเสิร์ฟได้ก็ยิ่งน้อยเนาะผมให้แค่ เก่งนะก็พอแล้ว
โอกาส โอกาสเสิร์ฟลูกอุกกาบาตยิ่งน้อยกว่าเดิม
ลูกเสิร์ฟเหินฟ้าเอาง่ายคือชื่อของมันก็คือลูกเสิร์ฟเหินฟ้านั่นแหละนะ
เสิร์ฟที่อุกกาบาต อืม
ก็ให้เก่งนะเพราะว่าเรื่องของการตั้งรับนี่เก่งจริงๆนะแบบว่ารับลูกรับอะไรพลัง เป็นรองแค่อลิซาเบลนะพลังตั้งรับ
ใช่
175อัพเต็ม อ่ะตัวต่อไป อายอน อายอน อายอนอายอนน้องคนนี้นะอาเจนะ
ย้อน อาเซ
ก็ skill ปฏิกิริยาเคมีเราไม่ได้เจาะลึกตัวละครนะ ก็ถ้าอยากให้เจาะลึกก็ ค่อยมาเจาะลึกทีหลังแล้วกัน
เวลา
เวลา
เวลาเซต
เซตลูกก็เซตลูกปกติเลยแต่ว่า
เซตลูก
เมื่อรับลูกแรกจากฝ่ายตรงข้าม แล้วให้อีกคนหนึ่งมารับต่อจากเซตเตอร์ อายอนจะทำให้ ลูกบอลนั้นเป็นลูกบอลระเบิดผมเรียกลูกบอลระเบิดแล้วกัน จะทำให้แบบว่าเวลาตกไปมันจะ
อืม
ชิกระดูด
เวลา
<laughs> มันก็จะระเบิดนั่นเองนะเกาะก็จะ
<laughs> เวลา
พังอะไรทีเดียวนะ
วินสไตรเกอร์ตกเนี่ยวินสไตรเกอร์ตกจะแบบตกระเบิด
ก็ผมให้เก่งนะ เจ๋งใช่เฮ้ยมันต้องให้ mini blocker เป็นคนตบนะมันถึงจะเห็นลูกตบระเบิดนะ wing spiker ทำไม่ได้นะ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่ wing spiker ทำไม่ได้
โอ้ความรู้ใหม่ของ
สัตว์น้ำจีบแล้วไปต่อ ต่อไป หมูยอง
พี่
หมูยอง
พี่มูยอง
หมูยองของเรา เป็นตัวละครที่มาใหม่แล้วก็ค่อนข้างที่จะมี skill ที่ เทพอยู่เหมือนกันนะ skill คุ้มกัน นะรับลูกตบเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็
เก่งโดดโดดก็สูงถ้าตบก็ไม่รู้
โดดก็สูง
เออ
เซตลูกเสิร์ฟลูกอะไรพวกนี้ทำได้ดีหมดยกเว้นเรื่องเดียว
แต่
เซตลูก
<laughs>
ห่วยมากนะเป็นตัวละครที่เซตลูกได้แบบยิ่งใกล้นิดยิ่งแบบ ยิ่งเซตยิ่งแบบเซตไปให้ฝ่ายตรงข้ามเซตไปทำไม
ฝ่ายตรงข้าม
ให้ฝ่ายตรงข้ามตกสุดยอดมากนะเป็นตัวละครที่สุดยอดจริงๆนะ ผมให้แค่ พอใช้แล้วกันนะ
พอใช้
พอใช้นะ
พอใช้
อย่ามานะอย่ามานะผมจัดแบบตามใจฉันนะเนี่ยอย่านะอย่า อ่ะต่อไป
<laughs> Yeah, boy.
นะ ตัวละครเซตเตอร์ตัวท้าย No Name หรือว่า NN นะครับ
โนเนม
เป็นตัวละครเซตลูกที่
โนเนม
เรียกได้ว่า ความเร็วในการเซตลูกที่สูงที่สุดในเกมแล้ว ผมให้ตัวแบกนะ เพราะว่า
เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นลูกเร็ว
จริงถ้า combo เป็นนี่สุดยอดเลยนะ ไม่ว่าบล็อกเกอร์จะ
ๆไปเล่น
mini blocker ฝ่าย
ไปเล่น
ตัวข้ามจะเป็นยังไงนี่สุดยอด
ไปเล่นกับพี่นิชิกาวะอะไรเงี้ยพวกแบบตบ
เออ เออ เก่งเลยอ่ะ ตำแหน่งต่อไป
บล็อกเกอร์
เรียก บล็อกเกอร์นะเขาเลือกแล้วนะ บล็อกเกอร์ตัวแรก คิมหินสอง
ใครดี
บล็อกเกอร์ในตำนานบล็อกเกอร์ที่ มีการตั้งรับที่แข็งแกร่งที่สุดหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าผมกดใช้ skill มันแล้วบางทีมันไม่ติด มันไม่ออกให้
ไม่ติด
ผมให้แค่ พอใช้นะ มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ ปัจจุบันนี้คนก็ไม่ได้แบบหยิบมาเล่นนะ แต่ว่าถ้าไม่มีบล็อกเกอร์จริงๆ เอาแกไปเล่นได้
ตอนนี้ ใช่เอาไปเล่นได้ผู้เล่นใหม่สามารถเอาไปเล่นได้ครับ
ใช่ การตบการเสิร์ฟแรง กระโดดตบอะไรเงี้ย การเสิร์ฟแรงอยู่ ใช้ได้ ต่อไป ชายผู้ buff พลังให้เพื่อนร่วมทีม
นี่ <laughs> บัฟสุดโหด
buff จริง buff โหดมากแต่ข้อเสียมันก็มีนะข้อเสีย
ข้อเสียคือถ้า
อยู่ตัวมันเองอะ <laughs> ถ้าไม่ up มันมาเล่น ถ้าไม่ up มันอะมันก็จะอ่อนเลยทันที
อืม
อันนี้ผมให้เก่งนะ
ต้องอัพ
ต้อง up
เป็นตัวที่ต้องอัพเนี่ย
บวกปลุกพลังเนี่ย up บวกปลุกพลังนี่เก่งเลย
ใช่บวกขั้นหนึ่งก็พอแล้วไม่ต้องบวกเยอะ บวกขั้นหนึ่งเก่งเลย
เออ อ่ะต่อไปเป็นเอทิส
เอก นี่พี่ อยู่สลาง
อันนี้นี่อยู่ด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันกับ กระแสน้ำหวนกลับเป็นตัวละครที่ทักษะการยืดหยุ่นทางด้านร่างกายก็สูงข้อเสียคือ
OSC
อะไรวะ <laughs> คือสไลด์ช้าสไลด์แล้วลุกช้า
สไลด์สไลด์แล้วแบบเวลาสไลด์ลูกช้าลูกช้ามาก
ตัวนี้ผมถามเลยให้ อะไร
<laughs> ฮะ
ให้มันอยู่ในระดับไหนดีกว่า
เอา พอใช้ไหม
พอใช้นะ แกพอใช้เฮ้ยเดี๋ยวคนละตัวคนละตัว
พี่
<laughs> โอเอซิสเดี๋ยวโอเอซิสบอกอย่าเพิ่งใจเย็น
<laughs>
อ่ะตัวต่อไปนะ
ยังแบบเก่งอยู่
อย่ามาเดเล หรือเปล่ามันชื่ออะไร ลาเดเลวะ ช่างมันแล้วกัน
ไม่รู้ ชื่อพี่แกไปแล้ว
skill ล็
ล็อกขา
อกขาตรึงวิญญาณนั่นเอง ตัวละครที่เก่งนะเก่งเวลารับลูกแล้วฝ่ายตรงข้ามที่ตัวที่ตกมาหาแกก็จะโดนล็อกแขนล็อกขา
ล็อกทันที
อยู่ในสถานะแบบคล้ายๆถอนหายใจแต่ว่า จะหนักกว่าถอนหายใจนิดนึงเพราะว่ามันไม่สามารถกระโดดหรือสไลด์รับลูกได้เลย ยกเว้นแค่รอรับลูกตบเฉย
ใช่ รับลูกเฉยๆ
ๆ เป็น
แล้วเกาะก็จะบังมากเวลารับลูก
จริงเป็นตัวที่โกงนะผมให้เก่งนะชอบละเก่งนะ
มาก
อ่ะตัวต่อไป ชายผู้มาจากโคลาเซียมกันอีกแล้ว
โรเบโต โรเบโตนี่ไม่เติมนามสกุลหน่อยเหรอครับ
โรเบโตคาร์ลอสไม่ใช่ คนละตัวคนละคนแล้วมา skill เกาะเขาก็ไม่ได้เจาะลึกนะแต่ว่าเวลาเขารับลูกได้ก็จะเพิ่มค่าว่าสถานะทุกอย่างเพิ่มขึ้น เพิ่มแบบถึงขั้นสุดก็จะโคตรเทพการบล็อกการแล้วก็อภิมหาเทพเราให้เป็นต่อแบกเลย
ตัวแบกตัวแบก
เอาไปเล่นโคลอเซียมนี่แบกนะผมบอกให้เอาไปเล่นโคลอเซียมนี่กระโดดบล็อกแบบรัวๆนะผมบอกให้ ไม่มีชายเหยียดชายคนนี้ได้แล้วนะ
แบกจริงแบก
ในโคลอเซียมอะ ยกเว้นของอะไรอะหงชี <laughs>
<laughs>
ตัวต่อไป
องชีบอก
ฮันลาเนาะฮันลามาฮันลา
นะ
ตัวละครที่มาใหม่หนึ่งในสี่ผู้เรียนศิลปะ ฮันลานี่บวก 2ก็บวกพลังค่า2ก็เก่งเนาะ
ใช่
ก็
ได้แค่ได้มาก็เก่งแล้ว นางแบบสไลด์จนแขนไหม้อ่ะ
ลดสถานะถอนหายใจแบบเพื่อนจะไม่แทบ
เขาตก สไลด์เอา
โคเทพ อ่ะให้เรียกเลย
ตกมาสไลด์อย่างเดียว
อยู่ในระดับไหนดีกว่า
เอาเป็นเก่งนะเก่งเก่ง
น่าสนใจ
เก่งอยู่นางแบบเต้นแบบตั้งรับเก่งมาก
เอาไปเล่นทีมตั้งรับเก่งมาก
เอาไปเล่นทีมตั้งรับได้
อ๋อเผลอแป๊บเดียวหมดแล้วนะสำหรับ
ผม
mini blocker นะ ต่อไปเป็น wing spiker นะ wing spiker ของเราตัวแรกเราจะเปิดกันด้วยตัวที่
เป็นสไตรเกอร์
เก่าที่สุดในเกมเอ้ยเก่าที่สุดในเกมนะ
<laughs> พี่แว่นอะพี่แว่นไว้เก่าสุดอะ
ฮียองซอกฮียองซอกนะ ฮียองของเรา
อ๋อไม่ใช่พี่แว่น
ฮียองของเรา เป็นตัวที่กระโดดสูงนะกระโดดสูงตบแรงนอกนั้นก็ไม่มีอะไรละนะความยืดหยุ่นทางด้านร่างกายสูงเป็นตัวละครที่
แบก
เป็นอะไรวะ
แบกมาก แบกผู้เล่นใหม่ได้
เออใช่ใช่แบ็คเล่นใหม่ได้
ได้บอกเลย
เติมเลยครับแพ็ค275 บาทคุณก็จะได้ตัวนี้นะ
เออ ถ้าใครอยากได้ S แบบเออแบบอยากได้ S เลยก็เติมมาแพ็คผู้เล่นใหม่เอาโฆษณาออกด้วย
เออ จริง ถ้าได้ยินเสียงหมาเห่าหรืออะไรก็
ได้ S
ขอโทษด้วยนะครับ ผมห้ามไม่ได้
<laughs>
<laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างมันแล้วกันเรื่องหมานะ ต่อไปนะครับอ่ะ พี่แว่น
พี่แว่นของเรา
ตระกูลซอกกันอีกแล้วนะเมื่อกี้เพิ่งซอกไปนะครับอันนี้ก็ซอกกันอีกแล้วนะ มาอยู่ซอก
พี่มาอยู่ซอกของเรา
มาอยู่ซอกของเรานะก็ไม่มีอะไรนะนอกจาก
ใช่
พอเลยนะ
<laughs>
<laughs> มันไม่มีอะไรจริงๆนะครับก็มันแค่ลูกหยอดที่ว่าลูกหยอดที่มันเร็วอ่ะ
เออ
แต่ถ้ามีจริงๆก็เอามาเล่นได้นะสำหรับไอดีใหม่อะไรเงี้ยเอามาเล่นได้นะก็ค่อนข้างที่จะ
เล่นได้
เก่งอยู่ที่ นะในเรื่องการตบ ก็มันไม่ได้แรงนะมันแค่155อัพเต็มอะ อารมณ์แบบนำแจยอนนะแต่นำแจยอนนี่มันจะเวอร์มากนะมันจะเวอร์กว่าอยู่แล้วเพราะว่าแจยอนมี
อืม
skill ที่โกงพูดถึงนำแจยอนเราเอานำแจยอนต่อเลย
เออเอาต่อเลย
เรามาตระกูลยอนกันดีกว่า
<laughs>
<laughs> เราออกจากตระกูลก่อนไหม skill เจตนารมณ์นะอันนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะเพราะว่ามันก็มาค่อนข้างนานอยู่แล้วนะผมให้ เก่งนะพอแล้ว ก็มันไม่ได้มีอะไรอะถ้า ผมว่าถ้าไม่ได้ปลุกพลังมันไม่ได้เก่งนะไอ้ตัวเนี้ย มัน
ไม่เก่ง
เออ
ไม่เก่งขนาดนั้นแค่แบบเออเกาะแตกทีมเราเกาะแตกบ่อยๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
บางทีเกาะแถวเราไม่ได้ก็สวยเหมือนกันนะอ่ะต่อไป
มีสุด
โอเอซิสโอเอซิส เก่งเกมยื้อแต่ว่าคุณคิดแต่ว่าเล่นเล่นแบบเล่นคนเดียวแล้วคุณจะเล่นยื้อ ถ้าคุณอยากลอง skill มันว่าเอ้ยมันเก่งได้ระดับไหนคุณก็ลองยื้อเกมไปเรื่อยๆคุณก็จะน่าจะรู้ว่ามันเก่งระดับไหนนะแต่ว่า
<laughs>
มันมีใครทำบ้างอ่ะก็น่าจะเป็นคนที่ว่าจริงๆแหละ สำหรับผมผมให้เก่งก็พอแล้วเก่ง
อืม
จริงๆควรจะไปอยู่พอใช้นะ
พี่แกเก่งไงพี่แกเก่ง
เก่งเก่งเก่งโอเคโอเค ต่อไป โซมินจู พ่อหนุ่มหัวแดงนะ เป็น
ขนมหัวใจ
S A ลบ S ลบอ่ะตัวนี้ skill ก็โค้งกลางคันนั่นเอง
ตบนี่แบบลูกพุ่งลงสนามเลยทีเดียว
เออ ก็แบบว่าแบบเฮ้ยตอนแรกคุณจะตกออกเฮ้ยแต่มันไม่ออกเพราะมันโค้งลงก่อนนะคุณจะได้ feel แบบ <laughs> เท่วะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมให้พอใช้นะมันก็เป็นแบบ ID ใหม่ได้ถ้ามีก็เอามาเล่นเถอะนะมันเล่นได้นะครับ
ใช่ เล่นได้หมดเอสอะ
เออ ก็ถ้าปลุกพลังมาได้ก็จะกลายเป็นเอสปกติมันก็จะเทพเหมือนกันนะ หรือเปล่าวะมันไม่ได้เทพขนาดนั้นอ่ะ
เรียบ
ก็เอาไป combo กับ ซังยอนแล้วกันน่าจะได้เห็นความเทพของมันอยู่นะ
ใช่ เอาไปบัฟให้อะไรเงี้ย
อ่ะ ตัวต่อไปนะ
น่าจะ แรง
ใช่ตัวต่อไปซอนวูนะซอนวูเป็นตัวละครในเนื้อเรื่องนะ ให้มันเป็น ตัวแบบแล้วกันเพราะผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรของมันนะในเนื้อเรื่องเราก็จะได้เห็นพัฒนาการของตัวละครนี้อยู่ว่ามันเก่งแค่ไหนนะก็นั่นแหละตามที่เห็นนะ
ตัวเอกของเกมก็งี้แหละ
ไม่มีใครชนะไม่ได้หรอกนะครับอ่ะ เลออนเอสเคนเนดีเนี่ยไม่ใช่คนละเกมคนละเกม
<laughs>
ยิ่งห่างจากเน็ตยิ่งเทพนะยิ่งลูกแรงนะยิ่งตบแรง
เวลาแบบ
แต่ถ้ามันอยู่ใกล้เน็ตมันก็อ่อนนะ ก็เอาไป combo กับวิโอลาได้นะผมให้พอใช้เอาไปอยู่ด้วยกันเลยสองตัวนี้
อ่อน เอาไปอยู่ข้างๆกันเลยเนี่ย
เอาไว้ออกข้างๆกันได้ใช่ปะ
อยู่ข้าง นี่สองตัวนี้คอมโบกันได้กับน้องผม
combo กันได้ เออ
ให้น้องเซตไปข้างหลังแล้วให้พี่แกตกเนี่ยโคตรแรง
สอง ใช่ คือจะเอาโซดาวก็ได้
ไม่เอาไม่เอาอันตัวนี้ไม่เอา
<laughs> ตัวหาตัวหาอย่าไปสนใจนะตัวต่อไปนะ อิซาเบลล่าตัวละครจากโคลอสเซียมตัวสุดท้ายนะครับ อิซาเบลล่า ตัวที่พลังตั้งรับที่เทพที่สุดในเกมนี้แล้ว
200อ่ะอย่างเยอะ
200เลยทีเดียวนะ ผมก็เคยคิดว่าอยากจะได้มันอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้นะเนื่องจากว่ามันเกลือเกินนะ
โดนคนอื่นตบมานี่รับความเสี่ยงไว้ตบคืนนี่บอกโอ้โหร้องอ่ะ
ลองนะมันเป็นตัวละครที่ก๊อปปี้นะผมให้เก่งก็พอแล้วมันไม่ได้เป็นถึงขั้นตัวแบก เพราะว่า มัน ถ้ามันไม่ได้รับลูกมันก็กลายเป็นแบบตัวละครดาดๆเลยอะแบบ
ใช่
เหมือนมันกลายเป็นตัวละครแบบ เอสลบไปเลยอะ
ใช่โอ้โหเพราะค่าตบน้อยมาก
จริง
ค่าตบน้อยมาก
ค่าตบค่ากระโดดนี่น้อย
ต้องหวังพึ่งรับลูกอ่ะต้องแบบเล่นเองอ่ะ
เออต้องแต่มันก็ต้องเล่นเองอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็น wing spiker
ต้องเล่นเองอ่ะ
เออต้องเล่นเองถึงจะได้มาต่อไป ดิชิโกะเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเราเอาไปเป็นแบบ นี่เลย
<laughs>
เทพจัด เทพ
Nice.
จัดเทพ
มีใครรับลูกพี่แกได้บ้าง
มันก็มีเป็นบางรอบที่เรารับได้นะก็แค่บางรอบเท่านั้นแหละ อ่ะ เราต้องพูดถึงเขาเยอะนะเพราะว่าเขาไม่ได้ แบบไม่มีข้อเสียเลยนะสำหรับผมนะ อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไปฮงชีฮงชีนี้
แต่แบบหา
ตัวแบก เอาละผมให้ตัวแบก
หมาป่าเดียว หมาป่าเดียวดายของเรา
ป่าเดียวดายนะ ถ้ามีนี่ค่อนข้างที่จะเทพเลย stat ของเขานี่สามารถล้มได้ทุกทีม
ยังไงครับยังไงยังไง
ไม่ว่าทีมคุณจะตั้งรับหรือว่าเน้นบุก เน้นบุก <laughs> ไม่ว่าทีมฝ่ายตรงข้ามจะตั้งรับยังไงเขาก็สามารถทำลายการตั้งรับของฝ่ายตรงข้ามได้เนื่องจากเขามี skill หมาป่าเดียวดายนั่นเอง
<laughs>
แล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสถานะลดค่าสถานะ
ลดค่าสถาน ที่โดนไปจะลดค่าสถาน
หรือถ้า
วิ่งแทบไม่ออก วิ่งแทบไม่ออก
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นลดเหมือนไอ้อะไรนะ เหมือนการล็อกอ่ะ
ตอนเรา
อ่ะ
แค่แบบลดนิดหน่อย
และยูยอน
ตัวสุดท้ายแล้ว
skill มังกรฟ้า
<laughs> มังกรเหินฟ้าไหม
มังกรเหินฟ้ายิ่งชาร์จ ยิ่งชาร์จยิ่งทำให้ตัวบล็อกรับได้
ยิ่งชาร์จยิ่งแรง ยิ่งชาร์จยิ่งตัวบล็อกแบบนี้หวานกูแล้ว
แต่บางทีมันก็ทะลุบล็อกได้นะเราให้เกียรติ เจ้าของ ID ที่ให้อยู่นะเขาจะให้เรา อยู่แรงไหนเอาระดับไหนระดับไหน
เอา เอา เก่งนะอ่ะเก่งนะ
จริงๆผมจะให้พอใช้นะ
เอาเก่งนะ
ค่อนข้างที่จะ
แต่ พี่แกเอฟตัวใหม่พี่แกเสิร์ฟดีแต่พี่แกแพ้ตัวบล็อกมากกับทีมตั้งรับพี่แกแพ้มาก
แล้วก็ มีอีกเรื่องในเรื่องของการเสิร์ฟตัวเนี้ย ก็ค่อนข้าง
โอ้ถ้าไม่อัพนี่คือเสิร์ฟไม่ได้เสิร์ฟออกนอกสนามอย่างเดียว S บวก ผมใช้มาเยอะแล้ว
<laughs> เฮ้ยก็ค่อนข้างเหนื่อยนะเอาแต่ละครนี้ไปเล่น
เหนื่อยเหนื่อยถ้าไม่อัพถ้าอัพเต็มก็เก่งไง
แต่เต็มก็ค่อนข้างที่จะสบายแล้วนะ อ่ะก็จัด tierlist ตามใจฉันก็ ประมาณนี้ครับก็ถ้าเดี๋ยวดูคอนเทนต์ได้นะว่าจะ มาทำอะไรกันอีกนะครับผม ก็สำหรับคอนเทนต์นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ
เกา
<laughs> อะไรวะ
ไปเล่นตามได้ครับเอาไปเล่นตามได้
เล่นตามได้
นะ พอเลยข้างล่างเนี่ย ไม่มีจะดีกว่าครับไม่มีจะดีกว่า
จริง <laughs> อ่ะ แต่หลังแค่นี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมชอบก็กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคอนเทนต์น่าจะเป็นอะไรก็ ฝากด้วยนะครับ นะสำหรับคอนเทนต์นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเผื่อมีตัวอะไรมา tierlist อาจจะเปลี่ยนบ้างเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง สำหรับคลิปนี้ก็เอาแค่นี้ครับ
ไปเจอกันครับ
บ๊ายบายครับ